ถ้าไปทำงานกันแล้วเนี่ยไม่ให้หาอีกอะเออ แม่รีบนะเนี่ย เจน เจน อยู่ไหน
แม่เรียกทำไมหนูไม่ออกมาดูหลังบ้านดูในห้องนอน ดูใต้ถุนดูใต้โต๊ะ ดูในชักโครก นึกว่าตกชักโครกใคร กดชักโครกล่วงไปเนี่ยเอ๊ะแมวนี่เวลาเรียกนี่ไม่เห็นหือเห็นอือเนาะเวลาเรียกหมามันก็ดิกห่าง เรียกแมวบ้านไหนรู้เรื่องมั้งเนี่ย เจน น้องเบอร์น้องนุ่น ไม่เห็นรู้เรื่องสักอย่างเออค่ะสมมติว่าพี่เจนเรียกพี่เจนแล้วพี่เจนทำท่าอย่างเงี้ยแม่ก็จะรู้ฮือฮือฮือเงี้ยก็จะรู้พี่เจนยังอยู่ไง แล้วแล้วหนูอยู่ไหนเนี่ย แม่ไปทำงานด้วยความกังวลใจเนี่ยว่าลูกทะลุหลังคาไปนู่นแล้วมั้งดาวอังคาร